สวัสดีครับ สวัสดี FC อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายตัวเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตพูดคุยเรื่องราวของเลียมดีแลปนะฮะกองหน้าตัวใหม่ของทางเชลซีนะครับค่าตัว 30 ล้านปอนด์ย้ายมาจากอิปสวิชทาวน์นะครับเมื่อช่วง ไม่กี่ week ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ได้ออกสตาร์ทกับทางเชลซีไปแล้วนะครับในเวทีชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับซึ่งตอนนี้นะฮะประเด็นของเลียมดีแลปนั้นไปในทิศทางบวก ใช่ไหมครับหรือว่ามันเป็นเพียงแค่ภาพลวงตา ต้องบอกก่อนครับว่า กองหน้าคนใหม่อย่างเลียมดีแลปเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยเขาต้องแบกความหวังเอาไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ คือสิ่งที่แฟนเชลซีต้องการจากในตัวของกองหน้า แล้วเป็นกองหน้าหมายเลข9เนี่ย คุณไม่ใช่แค่ว่าคุณจะขยันอย่างเดียวมุ่งมั่นอย่างเดียวตั้งใจอย่างเดียวครับคุณต้องมีส่วนร่วมกับการได้ประตูทั้งทางตรงและทางอ้อม ถ้าให้ดีนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดของกองหน้า ก็คือการยิงประตูมันแค่นั้นเองครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นสวย หรือดูไม่ค่อยหวือหวาแต่ถ้าจำนวนการทำประตูของคุณ มันขยับขึ้นเรื่อยๆเนี่ย แค่นั้นมันจบทันทีครับ แล้วที่สำคัญเลียมดีแลปเนี่ยเข้ามาในช่วงที่เชลซี อยากจะหากองหน้าคนใหม่แทนที่นิโคลัสแจ็กสันพอดีเลยครับ แต่มันก็มีบางสิ่งที่แฟนเชลซีเนี่ย แอบกังวลใจอยู่เพราะเลียมดีแลป ดันไปสวมเสื้อหมายเลข9แล้วหมายเลข9นี้กับสีเสื้อสีน้ำเงินของเชลซีมันเป็นหมายเลขที่ต้องห้ามมันเป็นเบอร์ต้องคำสาปหลายๆคนที่ผ่านมาในอดีตวันๆเนี่ย สวมเสื้อหมายเลขนี้ ล้มเหลวกันทั้งนั้นเลยครับ หาคนประสบความสำเร็จเนี่ยยากมากเอาจริงๆในช่วง10ปี20ปีที่ผ่านมา ไม่ค่อยมีหรอกครับที่จะเข้ามาแล้วปังทันทีเข้ามาแล้วเปรี้ยงทันที ประสบความสำเร็จ อย่างจริงๆทันที สำหรับผมก็จะมี จิมมี่ฟลอยด์ฮัสเซแบงค์ที่ประสบความสำเร็จมากพอสมควรครับตั้งแต่ปี 2000 ถึง 2004 แต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็คือบางคนธรรมดาดัดดาดพอใช้งั้นๆบางคนแบบว่าพุ่งชนกับความหายนะเลยก็มีซึ่งก็หลายคนเป็นกองหน้าดาวดังสวมเสื้อหมายเลข9แล้วก็เอาชื่อมาทิ้งไม่ว่าจะเป็นเครสโปมาริยาเครสมันโมราต้าฟันเกางั้นๆครับดังนั้นพอเป็นกองหน้าคนใหม่ หมายเลข9คนใหม่ของทางเชลซีเลียมดีแลปเนี่ย ต้องเผชิญกับอะไรครับเผชิญกับความคาดหวัง และเขาเป็นแบบไหนบ้าง แล้วความคาดหวังช่วงแรกๆเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาคุยกันในเรื่องราวของเลียมดีแลปนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel ครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับแล้วก็ฝากเอาไว้ด้วยครับสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเราครับนั่นคือเมตตี้ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับที่ช่วยในเรื่องของการขจัดแอลกอฮอล์นะครับเหมาะมากๆสำหรับสายปาร์ตี้สายนักดื่มหรือแม้กระทั่งคนทำงานหนักๆคนที่นอนน้อยก็สามารถจัดอาหารเสริมตัวนี้ได้นะครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเมตตี้ครับ อ่ะไปคุยกันในเรื่องของเลียมดีแลปเลียมดีแลปครับแน่นอนครับย้ายเข้ามา30ล้านปอนด์นะครับจากอิปสวิชทาวน์ซึ่งในซีซั่นก่อนเนี่ยเลียมดีแลปก็ถือได้ว่าทำผลงานได้ไม่เลวนะฮะสำหรับผมยังชอบเลยไอ้หมอเนี่ยอยากจะเอามาอยู่กับทีมรักทีมที่ตัวเองเชียร์ครับแต่มันไม่ได้นะครับเพราะว่าเชลซีคือทีมใหญ่เชลซีคือทีมระดับหัวแถวของประเทศและก็แน่นอนครับเชลซีได้เล่นในเวทีแชมเปี้ยนส์ลีก แล้วเชลซีพื้นที่ตรงนั้นเลียมดีแลปสามารถแข่งขันแล้วก็การันตีเป็นตัวจริงได้เลยนะครับ ซีซั่นที่แล้วนะครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเลียมดีแลปเล่นให้ม้าขาวอิปสวิชไปทั้งหมด37นัดยิงไปทั้งสิ้น12ประตูถ้ามองถึงค่าเฉลี่ยบางคนบอกว่าเฮ้ยมันต่ำไปป่ะพี่มันต้องประมาณ 15-20 แต่คุณอย่าลืมว่าปัจจัยองค์ประกอบรอบด้านอิปสวิชทาวน์เนี่ยมันได้ประมาณนี้แหละ แต่เลียมดีแลปนี่คือโดดเด่นกว่าใครเพื่อนเลยมันก็ไม่แปลก ที่ก่อนที่จะมาอยู่กับเชลซีหลายทีมอยากจะได้ตัวเขาไม่ว่าจะเป็นปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับท็อฟฟี่เสียเงินเอเวอร์ตันนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่อยากจะเอาไป แทนที่ทางคริสวูดนิวคาสเซิลเองนะครับที่จะไปรองรับเผื่อว่าอเล็กซานเดอร์อีซักย้ายออกจากทีมไปก็จะมีเลียมดีแลปเนี่ยไปเป็นทายาทอะไรแบบนี้นะครับ แต่พอมาอยู่กับเชลซีแน่นอนครับ เวทีชิงแชมป์สโมสรโลกเนี่ย ถือว่าเป็นเวทีประลองความสามารถ เป็นเวทีทดสอบศักยภาพของทางเลียมดีแลปอย่างแท้จริงเลยโชคดีด้วยนะครับที่เลียมดีแลปเนี่ยมีเวทีนี้เป็นบททดสอบของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นฝีเท้าและความสามารถส่วนตัวนะครับรวมไปถึงการปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนร่วมทีมกลุ่มก้อนใหม่นะครับรวมไปถึงการพิสูจน์ตัวเองบนเวทีระดับเมเจอร์ และก็แน่นอนครับการซึมซับการเรียนรู้ แท็กติก คำสอนแนวทางของเอนโซ มาเรสการวมไปถึงการประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมที่อยู่รายล้อมรอบด้านข้างๆก็จะมีปีก2ฝั่งข้างหลังก็จะมีเอนโซ เฟร์นันเดสอะไรแบบนี้ แต่สุดท้ายท้ายที่สุดครับต้องบอกเลยว่า3เกมแรกที่เลียมดีแลปเนี่ยลงเล่นให้กับทางเชลซีต้องบอกเลยว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆเริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับ สังเกตสีหน้าและแววตาของเลียมดีแลปได้เลยฮะว่าเขาดูปลื้มดูยินดี และดูมีความสุขกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า จากการลงเล่น 149 นาทีตลอดทั้ง 3 เกมแรกนะครับเลียมดีแลปมีชื่ออยู่บน scoreboard แล้วนะฮะนั่นคือการทำประตูเกมล่าสุดนี่เองครับ ที่เลียมดีแลปทำได้ก่อนหน้านั้นมีแอสซิสต์แล้วเกมล่าสุดเนี่ยเลียมดีแลปก็ต้องถือได้ว่าเขามีฟอร์มที่น่าประทับใจครับไม่ว่าจะเป็นความแม่นยำในการยิงอยู่ที่ประมาณ 50-60% การประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมที่ดูกลมกลืนและก็ไหลลื่นนะครับการวิ่งหาช่องเพื่อตัวเองความเยือกเย็นในกรอบเส้น 18 หลารวมไปถึงการเล่นที่เรารู้สึกได้ว่าไอเด็กคนนี้มันมีของนะฮะคือพอเพื่อนส่งมาให้แม้ว่าจะหันหลังให้กับประตูมีคู่แข่งอย่างเซนเตอร์ฮาล์ฟคอยมาหายใจรดต้นคอแต่เขารู้ครับว่าสเต็ปต่อไปเนี่ยจะต้องทำอย่างไร จะพักจะจับบอลก่อนจะพักบอล รวมถึงการปล่อยบอลให้เพื่อนไปข้างหน้าตัวเองหรือด้านข้างสองฝั่งหรือจะเป็นการพลิกบอลด้วยตัวเองแบบนี้คือเขาทำจนผมรู้สึกว่าโห ไอ้เลียมดีแลปเนี่ยมันแน่จริงเว้ย นี่คือกองหน้าที่ ผมเชื่อว่าแฟนเชลซีตามหาครับ คือการเป็นกองหน้ามันต้องแบบนี้ครับ กองหน้าที่ครบเครื่องครับ ถ้าอยู่บนเส้น18หลาในระยะเวลาทำการเนี่ย คุณต้องคิดอย่างเดียวเลยครับว่า พอโอกาสมามันต้องทำได้เลย โอกาสมาแล้วคุณต้องได้สับไกได้ซันโบได้ยิงประตู จะเข้าหรือไม่เข้าบังคับลูกบอลให้มันตรงกรอบไว้ก่อนรวมถึงจังหวะในการหาช่องให้ตัวเองให้เพื่อนได้มีการจับจ่ายบอลเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีการโชว์คลาสครับ เลียมดีแลปทำได้ดีมากๆและดูนิ่งสุขุมเยือกเย็น ดูไม่ได้ตื่นตระหนกตกใจต่อสิ่งใดทั้งสิ้นอันนี้ไม่ได้อวยเกินไปมันเป็นสิ่งที่เลียมดีแลปทำมันได้ดีตั้งแต่ตอนอยู่กับทางอิปสวิชแล้วครับแต่นี้อย่างที่ผมบอกไปว่า ปัจจัยองค์ประกอบรอบด้านที่อยู่รอบตัวเขาเนี่ย บางครั้งเพื่อนๆที่อยู่ตอนอยู่กับม้าขาว คลาสบอลมันไม่ถึงมันมีขีดจำกัดในเรื่องของความสามารถนะครับมันก็เลยทำให้มันไม่ได้ค่อยไปปะติดปะต่อเลียมดีแลปเหมือนจะเล่นด้วยตัวเองโชว์เดี่ยวคนเดียวแต่พออยู่กับทางเชลซีคุณเห็นไหมครับว่า ในเวลาที่เขาคิด แล้วมันทำได้ คิดจะส่งให้เพื่อน แล้วมันก็ไปต่อได้คิดจะเลี้ยงไปเองแล้วค่อยส่งให้เพื่อนมันก็ไหลลื่นต่อได้ รวมไปถึงการที่ประสานงานกับคนที่อยู่ใกล้ๆตัวเขานับจากนี้เป็นต้นไปอย่างเอนโซ ฟ ร์นันเดสเลียมดีแลปยิงประตูแรกให้กับเชลซีคนแอสซิสต์คือเอนโซ ฟ ร์นันเดสครับนี่คือการประสานงานของสไตรเกอร์คนใหม่ของสิงห์บลูและจอมทัพ ของเชลซีอย่างเอนโซ ฟ ร์นันเดสครับมันเป็นภาพที่แบบแฟนเชลซีต้องการจะเห็นสิ่งนี้ ก็คือคลิกกันเร็ว สร้างความมั่นใจกันอย่างรวดเร็ว ก่อนหน้านี้เอนโซ ฟ ร์นันเดสเคยทำได้กับนิโคลัสแจ็กสัน แต่หลายๆครั้งเอนโซป้อนให้แจ็กสันจบไม่ลงมันก็เลยทำให้เฮ้ยต้องหาคนใหม่แล้วว่ะสุดท้ายพอเลียมดีแลปเข้ามาเอนโซป้อน เลียมดีแลปจบ เอนโซจ่ายดีแลปจบมันแค่นี้เองครับเอนโซมาเรสกาครับกุนซือเชลซีปลื้มมากครับเขาบอกเลยว่านี่คือเรื่องที่ดี ที่เลียมดีแลปยิงประตูเร็วครับ นี่คือเวทีที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับเลียมดีแลป เพื่อเป็นการต่อยอดไปในเวทีใหญ่อย่างพรีเมียร์ลีกซีซั่นที่จะถึงนี้ที่กำลังจะมาถึงในช่วงกลางเดือนสิงหาคมรวมถึงถ้วยอื่นๆที่เชลซีต้องเล่นไม่ว่าจะเป็น FA คัพก็ดีหรือเป็นแชมเปี้ยนส์ลีกก็ดีเลียมดีแลปจะเป็นคนที่ เอนโซมาเรสกาเรียกใช้งานในตำแหน่งกองหน้าสไตรเกอร์ครับในขณะที่ส่วนเจ้าตัวเลียมดีแลปเองก็เปิดปากหลังเกมบอกว่าโอ้โห โคตรรู้สึกดีเลยแฮปปี้มากและขอบคุณเอนโซ เฟร์นันเดสด้วย ที่จ่ายบอลมาให้แล้วการที่ยิงประตูได้มันคือสิ่งที่มันตอกย้ำว่าความสามารถของเขา มันมีคุณค่ามากพอในการที่จะเป็นตัวจริงให้กับเชลซี โดยที่เขาเนี่ยจริงๆลึกๆไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของกองหน้าหมายเลข9เลยเพราะเขาเองส่วนตัวบุคลิก character เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นสูงมากแล้วก็มีความมั่นใจในฐานะผู้เล่นเชื่อว่าความสามารถของเขาดีพอที่จะเป็นกองหน้า ตัวหลักของทางเชลซีได้เป็นเครื่องจักรถล่มประตูให้กับแฟนบอลสิงห์บลูได้ ตัวเลขมันก็เป็นแค่หมายเลข ไม่ได้มากวนใจเขาเลยครับนี่อาจจะเป็นหมายเลข9ที่สามารถลบคำสาปหมายเลข9ได้ในรอบหลายปีมันมีมุมนี้ครับมันมีความน่าจะเป็น ที่จะเป็นเช่นนั้น แล้วแน่นอนครับการที่เลียมดีแลปออกตัวได้อย่างยอดเยี่ยมแบบนี้3นัดแรก149นาทียิง1ประตูกับไป1แอสซิสต์คนที่ซวยไม่ใช่ใครที่ไหนล่ะครับนั่นคือนิโคลัสแจ็กสันครับเขาได้โอกาสแล้ว ซีซั่นที่ผ่านมาแบบเต็มๆเลยแบบที่ว่าไม่มีใครจะมาแย่งตำแหน่งตัวจริงกับเขาการแข่งขันในตำแหน่งหมายเลข9ก็ไม่ได้ดูเข้มข้นดูเบาบางเหลือเกินถ้าเขาไม่เจ็บไม่ป่วยไม่หายไปไหนนิโคลัสแจ็กสันก็จะเป็นผู้เล่นที่จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก่อนแต่พอหลังจากที่เราได้เห็นนะครับว่านิโคลัสแจ็กสันเนี่ย ข้อดีก็เยอะนะครับคือวิ่งขยันตั้งใจ มุ่งมั่นคือทำทุกอย่างเพื่อทีมแหละแต่ สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับผู้เป็นกองหน้าก็คือการทำประตูเขายังด้อยยังแย่ยังไม่ดีพอสำหรับการเป็นสไตรเกอร์ที่แฟนบอลสามารถคาดหวังได้นะครับดังนั้น นี่อาจจะเป็น สิ่งที่ชัดเจนแล้วว่ากองหน้าหมายเลข9ตัวจริงคือเลียมดีแลปสำรองคือนิโคลัสแจ็กสัน แจ็กสันยอมรับสถานะตัวเองได้หรือไม่ที่จะเป็นสำรองต่อจากเลียมดีแลปถ้ายอมรับไม่ได้ก็ต้องย้ายออกแค่นั้นเองครับนี่คือวิถีนักฟุตบอลอาชีพเมื่อคุณไม่ดีพอคุณก็ต้องยอมรับ เป็นตัวสำรองครับ นะฮะและผมเชื่อว่าแฟนเชลซีเองก็มองว่าเป็นแบบนั้นดีแลปคือตัวจริงสำรองคือแจ็คสันถูกต้องไหมครับนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณคนด้วยฮะที่อยู่รับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อนชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางกา Channel ครับเพราะว่าที่นี่กา Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ